ปอบหลังรถกระบะ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสองได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนมาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า เสียงเครื่องยนต์ดีเซลดังครึดครัดไปตามถนนลูกรังในยามตีสอง หมอกบางๆ คลุมอยู่เหนือท้องนา รถกระบะสีเทาคันเก่าคันหนึ่ง แล่นฝ่าความเงียบ มุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านหนองคำ หมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีใครอยากออกจากบ้านหลังเที่ยงคืน เฮ้ย ดึกคืนนี้มันอีกแล้วนะเว้ย ชัยคนขับรถวัยสี่สิบเอ่ยพลางเหยียบคันเร่ง เต็มไปด้วยถาดหมูสดที่เพิ่งรับมาจากโรงฆ่าสัตว์ เขามักออกตีสอง เพื่อถึงตลาดก่อนฟ้าสาง แต่ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องแปลกเกิดขึ้น หมูที่บรรทุกมาตายหมด ก่อนถึงตลาดทั้งที่ตอนออกมาจากโรงเชือดยังสดดี ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร บางคนบอกว่าอาจจะมีของก่อมาที่รถ ชัยพยายามไม่เชื่อ จนคืนนั้น เสียงดังคลึดคลึด มันคือเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากท้ายรถ เหมือนมีใครข่วนเหล็ก เขาหลีตาดูผ่านกระจกมองหลัง เห็นแต่ความมืดข้างหลัง ที่กลืนทุกอย่างไว้ไม่มีอะไร นอกจากเงาของตู้เหล็กแช่หมู เสียงกึกกึก และเสียงหายใจเบาๆดังขึ้นข้างๆที่เบาะหลัง ทั้งที่เขามาคนเดียว อะไรวะ ใครเล่นอะไรกันเนี่ย ชัยหันขวับไปมองแต่ก็ไม่มีใคร เขาเหยียบคันเร่งจนเครื่องคำรามลั่น หมอกขาวลอยผ่านไฟหน้าเหมือนม่านผี ถึงตลาดเขารีบเปิดท้ายรถ หมูทุกตัวดำคล้ำเหมือนโดนสูบดูดเลือดออกหมด วันรุ่งขึ้นเขาซื้อกล้องมาเพื่อมาติดไว้ดู ถ้ามีอะไรกูจะได้เห็นกับตา เขาพูดกับเพื่อนในวงเล่า และคืนนั้นเอง หลังจากรถผ่านทางโค้งกลางทุ่งนา กล้องจับภาพอะไรบางอย่างไว้ได้ หญิงชราผมยาวรุงรัง ก็อยู่ท้ายรถ ใบหน้าเหี่ยวย่น ซีดเหมือนศพ ดวงตาดำมืด มองตรงเข้ากล้องพอดี ชัยมารู้ตัวอีกทีตอนจอดรถสนิทข้างทาง เครื่องดับเอง เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากทางที่นั่งข้างๆขอกินหน่อยนะ รุ่งเช้ามา เสียงไก่ขันปลุกให้หมู่บ้านหนองคำเริ่มตื่น แต่สำหรับชัย มันเป็นเช้าที่มืดมนที่สุดในชีวิต เขานั่งนิ่งอยู่หลังรถกระบะที่จอดอยู่ข้างบ้าน มือยังสั่นจากเหตุการณ์เมื่อคืน กล้องหน้ารถยังติดอยู่ เขารีบดึง memory card ออก นำไปใส่คอมพิวเตอร์เก่าที่บ้าน ภาพเริ่มต้นจากช่วงตีสองกว่าๆรถแล่นผ่านทางโค้งกลางทุ่งนา แล้วมีเงาเคลื่อนไหวบางอย่าง ไต่ขึ้นจากท้ายรถอย่างรวดเร็ว ชัยกดหยุดดู แล้วก็กลับไปดูอย่างช้าๆภาพมันชัดเจน หญิงชราผมขาวยาวรุงรังกำลังคลาน คลานอยู่บนหลังคารถ ก่อนจะห้อยตัวลงมาเกาะท้ายรถ ใบหน้าซีดเผือดเหมือนศพแห้ง ริมฝีปากขยับเบาๆเหมือนพูดอะไรบางอย่าง ขอของกิน ชัยหงายเก้าอี้ล้มลงกับพื้น ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูบ้านดังตึกตึกตึก ชัยอยู่บ้านไหม นี่ผู้ใหญ่เกษมเองเปิดประตูให้หน่อย ชัยรีบเปิดประตูพบกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านชื่อลุงทวีหมอไสยศาสตร์จากหมู่บ้านข้างๆเมื่อคืนเองขับรถผ่านทางโค้งบริเวณทุ่งผักบุ้งหรือเปล่าผู้ใหญ่ถามเสียงนิ่ง เออใช่ครับ มีคนเห็นว่าหญิงแก่คนหนึ่งวิ่งตามรถเองไป คำพูดนั้น ทำให้ชัยรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ลุงทวีเดินวนรอบๆรถอย่างช้าๆมือถือมีดพลาเล่มเก่า ที่ฝังเส้นด้ายแดงเอาไว้ เขาพึมพำคาถาเบาๆ และวางฝ่ามือลงบนท้ายรถ ทันใดนั้น เลือดสีดำหยดออกมาจากช่องรอยเชื่อมของเหล็ก ของเก่ามันติดอยู่ท้ายรถนี่เองลุงทวีพูดเสียงขรึม เมื่อก่อน รถคันนี้เคยขนศพผีปอบเพื่อไปฝังที่ป่าช้าเก่าในบ้านหนองผือ ชัยตัวแข็งทื่อ ศพผีปอบ เออ ปอบแกชื่อยายเขียว โดนชาวบ้านเผาเพราะไปกินไก่กินหมาในหมู่บ้าน เขาใช้รถคันนี้แหละขนศพมันไปเผาอีก แล้วไม่ได้ล้างเลือดออกให้หมด ของมันก็เลยฝังอยู่ในเหล็กนี่เอง ชัยหน้าเสีย มองท้ายรถด้วยความกลัวปนขยะแขยง ลุงทวีหันมาพูดเบาๆคืนนี้ออกไปขายของนะ ถ้ามันหิวอีกมันก็จะมากินเองแทน คืนนั้นชัยนั่งอยู่ในรถเปิดกล้องไว้เหมือนเดิม ไฟถนนดับหมดทั้งสาย มีแต่แสงจันทร์ส่องรำไร เวลาตีหนึ่งห้าสิบเก้านาที เสียงหายใจนั้นกลับมาอีกครั้ง ดังอยู่ข้างหูอย่างชัดเจน เหมือนคนแก่กำลังนั่งอยู่เบาะข้างๆหิว หิวอีกแล้ว ตัดภาพมาที่ตลาดสดบ้านหนองคำ โดยปกติจะเริ่มเปิดไฟตอนตีสาม แต่คืนนี้ทุกอย่างมืดสนิท มีเพียงแสงจากตะเกียงเจ้าพายุสองดวง วางอยู่ข้างโต๊ะหมูของชัย ลุงทวีหมอไสยศาสตร์จากบ้านหนองผือมาพร้อมขันน้ำมนต์ และเชือกสายสิญจน์ ผู้ใหญ่เกษมกับชาวบ้านอีกสองคน คอยอยู่รอบตลาดถือไม้ไผ่และมีดพร้าในมือ คืนนี้ พวกเขาตั้งใจจะจับตัวต้นตอของสิ่งที่ก่อรถกระบะในคืนนั้น เอ็งแน่ใจนะชัย ว่ามันจะมาผู้ใหญ่ถามเสียงต่ำ แน่ใจสิครับ มันพูดกับผมเมื่อคืนเอง มันบอกว่าหิวอีกแล้ว ลุงทวีพยักหน้า ก่อนจะหยดเลือดหมูสดลงในขันน้ำมนต์ กลิ่นคาวเลือดแรงแสบจมูก ลอยฟุ้งไปทั่วตลาด ของที่มันชอบกินคาว ถ้ามันยังวนเวียนอยู่บริเวณนี้มันต้องมาแน่นอน เสียงลมพัดดังวูบ ทำให้หลังคาสังกะสีสั่นคลอน ไฟตะเกียงเจ้าพายุสั่นไหว เหมือนจะดับ ขณะนั้นเวลาตีสองครึ่ง เสียงบางอย่างดังมาจากท้ายรถกระบะ ที่จอดอยู่ตรงลานทรายหลังตลาด ชัยชะโงกหน้าดูผ่านช่องผ้าใบ ไม่มีใคร แต่กล้องวงจรปิดที่ต่อเข้ากับจอมอนิเตอร์เล็กๆข้างหน้า กลับแสดงภาพบางอย่าง หญิงแก่ผมขาวยาวกำลังยืนอยู่ท้ายรถจริงๆยายเขียวลุงทวีพึมพำ พางคว้าได้มีดพร้าในมือขึ้นมาแน่น ภาพในจอเห็นยายเขียวก้มลงเลียเลือดหมู ที่หยดอยู่บริเวณพื้น มือเหี่ยวย่นของมัน ค่อยๆล้วงเข้าไปในถาดหมู แล้วฉีกเนื้อสดใส่ปากอย่างหิวกระหาย เสียงกลืนเนื้อดังแชะๆดังสะท้อนในความเงียบของตลาด ชัยตัวสั่นมือเย็นเฉียบ แต่สายตายังจ้องภาพในกล้อง ลุง มันเห็นกล้องเรา ยายเขียวเงยหน้ามองไปตรงๆ ตาขาวโพลน ดำแค่ตรงกลางนิดเดียว เหมือนลูกตาของสัตว์ แล้วมันคลานเข้ามาใกล้กล้องอย่างรวดเร็ว เสียงบางอย่างกระแทกท้ายรถไฟตะเกียงเจ้าพายุดับสนิท เหลือเพียงแค่เสียงหายใจแรงๆรอบตัว มันอยู่ในนี้แล้วชัยร้องขึ้น ลุงทวีโยนน้ำมนต์เข้าใส่ เหมือนน้ำกรดโดนความร้อน กลิ่นเหม็นไหม้ลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงกรีดร้องของหญิงชราแผ่ออกมาจากใต้ท้องรถ เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนคอขาด ชัยเห็นเงาดำพุ่งหนีออกไปทางตลาดปลา ทะลุผ้าใบหายเข้าไปในความมืด ทุกคนรีบวิ่งตามแต่ไม่มีร่องรอย มีเพียงหมูสดที่ถูกกัดแหว่ง กับรอยเท้าเปื้อนเลือดของคนแก่ลากยาวไปทางทิศเหนือ มันหนีขึ้นป่าไปทางดงตาโสภา ลุงทวีพูดพลางทำเครื่องหมายลงบนพื้นดิน ถ้ามันยังไม่ถูกสะกด มันจะกลับมาแน่ คืนหน้า ชัยนั่งทรุดลงกับพื้นตลาดหอบหนัก เขารู้แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผีก่อรถธรรมดาแต่มันคือผีปอบยายเขียว ที่ยังไม่ยอมไปผุดไปเกิดและมันก็ยังคงหิวณดงตาโสภา ป่าทึบด้านเหนือของหมู่บ้านหนองคำ เป็นพื้นที่คนเฒ่าคนแก่เตือนกันมาช้านานว่า อย่าเข้าไปหลังตะวันตกดิน เพราะที่นั่นมีทั้งผีปอบผีกะ และวิญญาณของคนที่เคยตายโดยไม่มีศพ รุ่งเช้าหลังเหตุการณ์ที่ตลาดสด ชัยนั่งนิ่งอยู่ในศาลาวัดกับผู้ใหญ่เกษมและลุงทวี บนโต๊ะไม้หน้าพวกเขามีภาพจากกล้อง ภาพของหญิงแก่ผมขาวที่เกาะท้ายรถอย่างชัดเจน เอ็งว่าใช่ยายเขียวแน่ไหมผู้ใหญ่เกษมถาม ใช่ หน้าตาเหมือนตอนยังอยู่ที่บ้านหนองผือเป๊ะเลยลุงทวีตอบ แต่ยายเขียวนะ มันตายไปเกือบยี่สิบปีแล้วนะ ชัยยกมือสั่นๆเปิดน้ำดื่ม ลุงครับถ้าเราจะไปดงนั้นเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ลุงทวีเขานิ่ง ไปคืนนี้แหละ ถ้าไม่จับตอนนี้มันจะเข้าร่างใครสักคนในหมู่บ้านแน่ ค่ำคืนวันนั้น เสียงจักจั่นเริ่มร้องดังสนั่นทั่วป่า กลุ่มของชัยมีสี่คน มีชัยลุงทวีผู้ใหญ่เกษมและเนนบัว เนนน้อยที่หลวงพ่อให้ติดตามเพื่อช่วยสวดคาถา พวกเขา พกไฟและตะเกียงมีดพลาและเชือกสายสิญจน์เป็นวง เมื่อเดินเข้าไปลึกเพียงแค่ครึ่งกิโล เสียงลมก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงพัดต้นไม้ แต่เหมือนเสียงคนสูดลมหายใจแรงๆอยู่รอบตัว ชัยหันซ้ายหันขวา เห็นแต่เงาดำผิวอยู่หลังพุ่มไม้ แสงตะเกียงสะท้อนเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายดวงตาสองดวงมองกลับมา อย่ามองมันตรงๆลุงทวีตะโกนบอก ก่อนโยนผ้ายันลงบนพื้น เสียงบางอย่างกรีดร้องแหลมสูงดังกรีด ต้นไม้รอบข้างเริ่มสั่นไหว เหมือนมีแรงบางอย่างผ่าน พวกเขาเดินตามรอยเลือดแห้งที่ลากยาวเข้าไปถึงลานหินกลางป่า ที่นั่นมีเตาเผาเก่าครึ่งหนึ่งจมดิน เตาเผาที่ใช้เผาศพยายเขียวเมื่อยี่สิบปีก่อน ที่นี่แหละที่เผาศพมันลุงทวีพูดเสียงต่ำ ตอนนั้นคนทั้งหมู่บ้านกลัวกลัวที่มันจะมากินคนจริงๆแต่ก่อนจะเผา มันสาบานไว้ว่า ถ้ามีเลือดหมูตกบนรถนั้นอีกครั้ง มันจะกลับมา ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากข้างหลัง ชัยหันกลับไปเห็นเงาหญิงแก่ ยืนอยู่ใต้ต้นยาง ผมยาวขาวซีด ใบหน้าไม่เกรียมครึ่งซีก แต่ตายังมองพวกเขาอย่างชัดเจน พวกเอ็งเอาศพข้าไปเผาโดยไม่สวด ข้ายังไม่ไปไหนทั้งนั้น เณรบัวเริ่มสวด ขึ้นนะโมเสียงสั่น ลุงทวีไล่คาถาพร้อมโรยเกลือรอบตัวเป็นวง ยายเขียว วิญญาณเจ้าต้องไปเกิดอย่ามาก่อรถก่อคนอีกต่อไป เสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วป่าอีกครั้ง กลิ่นไหม้แรงจนทุกคนสำลักควัน ชัยเห็นยายเขียวคาน คานออกมาจากเงามืด กำลังจะพุ่งเข้ามาหา แต่ทันใดนั้นแสงฟ้าแลบสว่างวาบ ผีปอบหายไปในควันดำ ทุกอย่างกลับเงียบ เหลือเพียงแค่เศษเถ้าดำที่พื้น สามวัน หลังจากเหตุการณ์ในดงตาโสภา ชีวิตของชัยเหมือนกับเข้าสู่โหมดปกติ แต่ความจริงแล้ว มันไม่ได้หายไปไหน ชัยยังคงขับรถขายหมูทุกเช้าเหมือนเดิม เพื่อนในตลาดต่างพูดว่า หน้าชัยซีดลงทุกวัน บางคนแซวว่า ระวังผีปอบดูดเลือดเอาอีกนะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่คำพูดเล่นๆ คืนวันนั้นหลังจากขายหมูเสร็จเขาขับรถกลับบ้านคนเดียวตามถนนสายเก่า ฝนโปรยปลายบางๆละอองน้ำเกาะเต็มกระจกหน้า เสียงวิทยุในรถเริ่มมีสัญญาณรบกวนดังซู่ซ่า จนกลายเป็นเสียงหายใจแผ่วๆดังขึ้นจากเบาะหลัง ชัยหันไปไม่เห็นใคร แต่ในกระจกหลัง เขาเห็นเงาผมขาวของผู้หญิงชรา คลุมหน้าก้มอยู่ตรงเบาะ หัวใจของเขาเต้นแรง เขารีบเปิดไฟในรถไม่มีอะไรเลย กล้องหน้ารถยังคงบันทึกไว้ เมื่อกลับถึงบ้านเขารีบเปิดดูภาพ เวลาตีสองสิบเจ็ดนาที มีเงาดำลอยอยู่หลังเบาะ เวลาต่อมา เงานั้นเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาซีดขาว และปากแสยิ้มเผยให้เห็นฟันดำสนิท ชัยโยนแฟลชไดรฟ์ทิ้งทันทีเขารับรู้ว่ายายเขียวยังตามกลับมาจากป่า รุ่งเช้าผู้ใหญ่เกษมแวะมาหา เมื่อคืนเห็นรถเองจอดดับกลางทางทำไมไม่โทรบอก ผมเห็นมันอีกแล้วผู้ใหญ่ยายเขียว ผู้ใหญ่ทำหน้าเครียด หรือไม่ใช่ผีแล้วล่ะชัย แต่เป็นอย่างอื่น คำพูดนั้นทำให้ชัยสับสนหมายความว่ายังไงครับ บางทีนะ ผีมันไม่ได้เกาะรถ แต่มันเกาะคนขับแล้ว วันต่อมาคนในตลาดเริ่มเล่ากันว่า เห็นชัยยืนอยู่หลังร้านตอนตีหนึ่ง ทั้งที่ปกติเขาไม่เคยออกจากบ้านในเวลานั้น บางคนเห็นเขาก้มกินเศษหมูสดจากเขียง พอมีคนตะโกนเรียกเขากลับหันมาช้าๆด้วยความที่ บริเวณดวงตาของเขาขาวโพลน ก่อนจะเดินหายเข้าไปในเงามืด คืนนั้น ชัยสะดุ้งตื่นกลางดึกมือเปื้อนเลือด บนเตียงมีกระดูกไก่กระจัดกระจาย กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั่วห้อง ขออีกหน่อย เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ชัยมองไปในกระจก หญิงแก่ผมขาว ยืนอยู่ด้านหลังของเขาในเงาสะท้อน และในวิธีนั้น เขาเห็นร่างของตัวเองกำลังยิ้มทั้งที่เขาไม่ได้ยิ้ม รุ่งเช้า เขาหายตัวไป แต่มีรถกระบะจอดอยู่บริเวณหน้าบ้าน เครื่องยนต์ยังอุ่นอยู่ บนเบาะข้างคนขับ มีกล่องโฟมใส่หมูสดเปิดอยู่ ข้างในไม่ใช่หมู แต่เป็นหัวไก่กับตับดิบ วางเรียงอย่างเป็นระเบียบ ลุงทวีเดินมาถึงที่เกิดเหตุเขาก้มดูรอยเท้าที่เต็มไปด้วยเลือด และพูดเบาๆกับผู้ใหญ่เกษม มันไม่ใช่ผีปอบยายเขียวอีกต่อไปแล้ว งั้นมันคืออะไร มันคงกลายเป็นผีปอบสองร่าง ผีปอบในรถ กับผีปอบในคน รุ่งสางของวันที่หก หลังชัยหายตัวไป ตำรวจจากสภ.หนองคำ เข้ามาตรวจสอบที่บ้านของเขา รถกระบะสีเทา ยังคงจอดอยู่ในลานบ้าน เครื่องเย็นลงแล้วแต่กลิ่นคาวเลือด กับแรงเหมือนเพิ่งขนหมูสดมาใหม่ ร้อยเวรครับ ตรงเบาะหลังมีเลือดเต็มเลยครับ เก็บตัวอย่างไว้ให้หมด แล้วตรวจดูที่กล้องหน้ารถด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดดูไลฟ์จากกล้องติดรถ ภาพแรกๆยังเป็นปกติ ชัยนั่งขับรถอยู่ในความมืด เสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอ แต่พอถึงเวลาตีสองสามสิบแปดนาที ภาพเริ่มสั่น เสียงหายใจหนักดังขึ้น กล้องจับภาพได้ว่า ชัยหันไปมองเบาะหลัง ก่อนจะค่อยๆยกมือตัวเองขึ้นแล้วกัด กัดบริเวณแขนตัวเองอย่างแรง เลือดไหลอาบเต็มพวงมาลัย เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆมองเข้ากล้อง ดวงตาของเขาขาวโพลน เหมือนดวงตาของยายเขียวในคืนที่ตลาด ของข้าอยู่ในรถคันนี้ เสียงหญิงแก่ดังแทรกเข้ามาในคลิป ทั้งที่ไม่มีใครพูด แล้วจู่ๆภาพในกล้องก็เปลี่ยนไป มุมมองจากท้ายรถ หญิงชราผมขาว เดินกำลังเกาะหลังรถอยู่จริงๆใบหน้าไม่เกลี่ยมครึ่งหนึ่งเหมือนโดนเผาและในอีกลูกวินาทีนี้ ผีชราก็ขานเข้าไปในร่างของชัยทางกระจกด้านหลัง ฝ่ายจบลงที่เสียงกรีดร้องยาวเหยียด ตำรวจปิดคดีว่าหายตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ชาวบ้านหนองคำรู้ดีว่ามันไม่ใช่จบแค่นั้น สองสัปดาห์ต่อมามีคนเห็นรถกระบะขายหมูสีเทา วิ่งอยู่บนถนนลูกรังตอนตีสอง ทั้งที่ชัยไม่อยู่แล้ว บางคนบอกว่าเห็นมีคนแก่ผมขาวนั่งอยู่ท้ายรถ บางคนได้ยินเสียงหายใจในความมืดขณะรถแล่นผ่าน และทุกครั้งหลังจากนั้น ถ้ามีใครก้าวไปตลาดกลางดึก พวกเขาจะได้กลิ่นคาวแรงผิดปกติลอยมากับลม พร้อมเสียงเครื่องดีเซลเก่าดังคลืดคลาด เหมือนรถกระบะคันนั้นยังคงแล่นอยู่ รถขายหมูชัย มันยังวิ่งอยู่ทุกตีสอง เรื่องราว จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ